สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่ฮักแพงทุกหม่องทุกแจเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หาอีกคือเก่า ตามสัญญาเนาะค่ะเอากับข้าวกับน้ำแซ่บๆอยู่งานบุญมาต้อนมาฝาก พี่น้องเฮาทุกหม่องทุกแจทุก ทั่ว มุมโลกเนาะค่ะทั่ว จักรวาลเนาะค่ะพี่น้องว่าสิเป็นพี่น้องชาวไทยชาวลาวหรือพี่น้อง ชาวไทยเฮาในต่างแดนที่ฮักแพงและคิดฮอดทุกทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะเมนูเด็ดๆในมื้อนี้คือ ข้าวปุ้นน้ำแจ่วนะคะพี่น้องที่เฮ็ด สู่พี่สู่น้องที่มาในงานบุญเนาะค่ะ ค่ะตามมาเบิ่งมาชมวิธีเฮ็ดของแม่ครัวเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะข้าวปุ้นน้ำแจ่วมื้อนี้ น้ำแจ่วเพิ่นก็เฮ็ดจาก ปลาซาบะเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นเอาปลาซาบะเฮ็ดน้ำแจ่วในมื้อนี้เนาะค่ะ ก็แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ค่ะหลังจากที่เพิ่นคั่ว น้ำแจ่วได้ที่ ก็เอามาลงในน้ำซุปเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือเอิ้นว่าข้าวปุ้นน้ำแจ่ว บ่มีกะทิ น้ำยาขนมจีนหรือว่าน้ำข้าวปุ้นมื้อนี้เป็นน้ำแจ่วเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่กะทิเนาะค่ะ นี่คือวิธีเฮ็ดของ แม่ครัวเพิ่นเนาะค่ะ
ขอให้คนเฮ็ดกันเด้อ เฮ้ยแซ่บอยู่เดียวเบิ่งก็แซ่บแหล้ว <laughs> ใส่หอมใส่หอมสิงาม
ค่ะน้ำแจ่ว ข้าวปุ้นมื้อนี้ก็เป็นว่า เรียบร้อยนะคะก็แบ่งจากหม้อใหญ่ใส่หม้อน้อย ก็ตัก ทีละชุดๆเนาะค่ะ ค่ะเรียบร้อยแซ่บค่ะแซ่บค่ะ ค่ะนี่ก็คือพี่น้องลูกหลานที่มาซอยในงานเนาะค่ะ ก็คนละไม้ละมือหยิบนั่นหยิบนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยกัน นี่ก็เป็นใน ข้าวปุ้นสำหรับ รองท้องก่อนกินข้าวนะคะ ทุกคนมาก็ สิเอามี ข้าวปุ้น ออกมารับรองก่อนอันดับแรก เพื่อกันหิวเนาะค่ะพี่น้องเพื่อกับข้าวสิแล้ว
โอ้ยน่าอร่อยจังเลยเนาะ โอ้ยแซ่บเลย อืม
ค่ะจานนี้บ่แม่นของไผนะคะเป็น ของยายลิลลี่นะคะ ปรากฏว่ามื้อนี้เบิดสองจานใหญ่ๆ แบบนี้นะคะ เนื่องจาก2วันที่แล้วนะคะนี่ กินเจนะคะถือศีลกินเจมื้อนี้จัดหนักๆย้อนหลังนะคะพี่น้อง
ว้าย เหยียดขาเหยียดแข้งคนบ่ไหว ปวดขา เด้อ
คนนั้นคนนี้อันนี้ก็บ่นอกจากมีแต่สองสามคน เออเขาเจ้านั่งบ่ได้ เดี๋ยวเขาไปเห็นอยู่เห็นสามคนเขาเจ้านั่งอยู่ป้าปวดแข้งแล้ว
ฮะ น้ำอบ อยู่ในหัน อยู่นั่น ร่วมเบ็ดเสร็จอยู่นั่นกันนั่นกับถั่วโลอยู่ในแยงเขาเอาแยงห่อไว้
โอ้ย
เอานะเอาสิจังเด้
คันถือสาก็เครียดกันบอกว่าปีขี้สะ เอามาใส่จักหน่อยก็ได้
กล้วยหลายหลายเพิ่นทางมื้อเช้านี้
แม่นป่วยกับบักลากระโดด นั่นแหละ
ครึ่ง หลาย ครึ่งหน่วยครึ่งหน่วยตัว นั่น
ค่ะซุม ผู้เฒ่าเพิ่น ก็ห่อข้าวต้มมัดนะคะ ก็แบ่งงานแบ่งการกันเฮ็ดแต่ละฝ่ายนะคะนี่คือ ข้าวต้มมัดใส่ ถั่วดำนะคะพี่น้อง ค่ะก็เฮ็ดไปหลายหม้อแล้วก็ยัง แจกพี่แจกน้องบ่เบิดนะคะ บ่พอเอ้ย <laughs> แจกบ่เบิดบ่พอ ก็เลยห่อใหม่นะคะมีมื้อนี้มี หลายๆอย่างสำหรับต้อนพี่ต้อนน้องที่มา ในงานบุญค่ะ ค่ะ อีกเมนูหนึ่งนี่ก็คือผัดหมี่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ กะมีแต่แนวแซ่บๆคักๆเนาะค่ะ นี่ผัดหมี่สำหรับ ต้อนพี่ต้อนน้องคือกันเนาะค่ะ เป็นเมนูยามแลงๆที่แขก มานี่ก็สิมี กับข้าวกับปลาหลายอย่างมีผัดหมี่นำเนาะค่ะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือทอดน่องไก่กับ แกงจืดฟักหอมเนาะค่ะพี่น้อง แกงจืดฟักหอมก็สิมี เห็ดหอมมีแครอทนะคะ ค่ะก็ถือเป็นเมนู แซ่บๆอีกเมนูหนึ่งคือกันเนาะค่ะ ค่ะก็ตามมาด้วยแกงเห็ดขอนขาวใส่บวบนะคะ นี่คือแกงเห็ด ขอนขาวใส่บวบ นี่คือส้มตำ หรือว่าตำหมากหุ่งนั่นเองเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ขายดี มากๆหลายๆเนาะค่ะในงานแต่ละงานนี่ ขาดบ่ได้เนาะค่ะ ค่ะ แม่ครัวตำบักหุ่งโชว์ฝีมือในมื้อนี้คือน้องไก่คนสวยเนาะค่ะ นี่เพิ่นตำบักหุ่งครกแล้วครกเหล้าเนาะค่ะพี่น้อง ครกหลายๆครกนี่คือฝีมือของเพิ่นเนาะค่ะ บ่ได้อยู่ได้เซาเลยเนาะค่ะ คนมีฝีมือก็จั่งซี้เนาะค่ะ
เอาแนวอันนั้นมาใส่ตำบักหุ่งนะ เจ้าบ่ต้องถ่ายคนก็ได้เด้
แล้วคนก็งามอยู่
บ่นี้บ่นี้ อันเนี้ย
อันใด
โทรศัพท์เพิ่นฝากไป
แล้วเนี่ย
แล้วก็บอกว่ากูบ่อยาก
เพื่อนไว้นอนเพื่อน
ข่อยนี่
แต่ว่าถ้ากันหุงมันก็ล้าง
เอาตัวเองแม่ เอาตัว
ไปเลย
โอ้
ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายเฮางามๆ เลยเด้อ แล้วก็ส่งให้เฮาพอ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
โอ้ ลูกไผ่ลูกเขยดีนี่นะ โอ้ มากระดอกกระเดี่ย
สะอาดเด้อ นี่เช็ดซะก่อนเด้อ นี่นะ
ยามมีเรียนต้องหาหมอลำมาให้นะ ให้
ค่ะ พี่น้องป้องปาย ขอบคุณทุกการเบิ่งการชม ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม กับทุกความฮักแพง ทุกความคิดฮอดคิดถึง ที่มีให้กับคนผู้ฮ้ายอยู่ตลอดเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ